เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดคลิปแล้วเปิดคลิปแล้ว เปิดคลิปแล้ว
อ่ะ
อันนี้เปิดคลิปแล้วเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เย้ ใจจริงไหมมึง
โอเคเสียงกูจะเบาๆก็ช่างแม่ง
เฮ้ยยังไม่ไม่ช่างไม่ช่างมึงไปปรับเสียงดังกว่านี้
แล้วกูจัดคลิปให้ตัวเองโดนยิงเพื่อเหี้ยเนี่ย
เฮ้ย เจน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 กูแค่ต้องการ
ไม่ก็เวลาเวลาคลิปมันแหลกอะเดียว
ได้เหี้ยดีได้สัตว์
ไอ้สัตว์กูต่อยแม่งดีไหมเนี่ยเหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บสัตว์เลย มึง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 ต่อยแกล้งกูทำไม
ใส่ต่อยแก้ม แอบดีไหมเนี่ยเหี้ยแอบดีกว่าครับ เอฟ พี เอส กู
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาอ่ะเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่สู้แล้วไม่สู้แล้วบายแล้วหนี
สัตว์ เอาแล้ว
ฮะ ฮะ เดี๋ยวมึงอย่าวางระเบิดดิ
คนมึงตุ๊ดอะช่วยไม่ได้
มันไปไหนวะ
อยู่นี่แม่งไง
ดูดิขนาดเล่นตุกติกกันเนี่ย
กูพูดเหี้ย กูพูดเหี้ย
ขนาด <coughs> แมงโผล่มา
เอออุ่นดีว่ะ ดีเนี่ยแม่งฟิตเหี้ยจูสงสัย
เป็นไง
จิ๋มพ่อมึงเล็ก
ฮะคือโอ้ยไม่ไหวแล้วคลิปนี้ติดเลยฮะลงไม่ได้แล้วฮะ
สงสัยจิ๋มพ่อมึงเล็ก เฮ้ยไม่มีคนดูอยู่แล้วไอ้ควาย
เอาเหรอ
เราดูเราดูกันแค่สองคน
เหรอ
เออ
อืม
เก็บไปดูเออตอนนั้นอ่ะกูดูคลิปตัวเองตอนอยู่ตอนที่เราอยู่แบบปัญญาสนุกชิบหายเลย แต่มึงอย่าแอบดิถ้ามึงแอบเงี้ยเราจะวัดฝีมือกันกัน กันกันยังไงวะไอ้เหี้ย
ก็ ก็เวลากูอยู่ต่อหน้ามึงกูกลัว ยิงไม่ออก
โอ้ กูร้องเพลงนี่แม่งเลย เออดูดิเห็นไหมเห็นปะเห็นปะ
อะไรอ่ะ
ฝีมือเหี้ยกันเลยสัตว์
แล้วมึงมาเบิดเพื่อ
แล้วแล้วกูจะหาแล้วกูจะหามึงเจอไหมถ้ากูถ้ากูไม่หวังไอ้สัตว์
ก็เดินวนไปก็เดินวนไปกูอยู่เอเอางี้เดี๋ยวกำหนดกำหนดแค่ในเอวะกูอยู่เอ
กูซื้อไอ้เค้กยิงหัวแม่งเลย เฮ้ยใครมากูเตะเลยใครมาเตะ
เฮ้ย ขิม
นี่อ่ะ
คุณขิมครับเข้ามาทำไมครับ
ขิม ขิมเต็มแตะเต็มแตะเต็มแตะแตะมาแตะมาแตะมา
เตะขิมเหรอ กูเตะละ
แตะแตะแตะเออเดี๋ยวขิมขิมขิมแตกขิมขิมแตก ขิมแตก ขิมแม่งหน้าเงินที่หายเลยว่ะ
เดี๋ยวกูกลัวกูกลัวมึงโดนยิง
กูไม่ได้กลัวไอ้กลัวเฮียอะไรเป็นเพื่อนกันเองเนี่ยแท้
อืม
หนู อีซี่แบ็คคัมแบ็คเลย
อืม ก็กูเวลาสู้ตรงมัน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 ไม่กล้าสะดมันไม่กล้าแสดงฝีมืออะ
อ่ามึงก็ใส่เสื้อผ่านโดล่าแบบกูดิ
<laughs> กูรำคาญเสียงเฮี้ยนั่นชิบหายเลย
น่ารักอ่ะ
เว้ยเดียว คลื่นกูอะคลื่นกูแค่หนึ่งขีดแต่คลื่นเสียงมึงอะแม่งเต็มหลอดเลยเฮีย
เหรอเหรอเทสเหรอเหรอ เหรอเทสสามสี่เหรอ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 เต็มใจเต็มใจยิง
เดี๋ยว เดี๋ยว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 อ่ะกลับมาอีกรอบแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับมาอีกรอบแล้ว
ดีดีดี เปี้ยงปังเปี้ยงปัง
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มึง มึง
เอ้ย
มึง มึงคิดแบบเดียวกูได้ไงอะเดี๋ยว
อ่ะกูคิดว่าตอนนั้นกูอะจะทะลุแล้วก็ไปยิงหัวมึงจากตรงข้างหลัง
<laughs> แต่ดันโผล่มาเจอกัน
เออแล้วมึงก็เอามีด แทงแล้วกูพรุนเลยเฮีย ทำไมกูถึงไม่ตายวะ มึงแทงกูสามทีสองสองเอ้ยมึงเดินไวจังเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยหลบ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 
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แชร์เดวแชร์
ไอเดียว
เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวกูมึงยิงตัวกูหรือว่าอะไรวะยิงตัวกูโอ้โหพุนเลยอันนี้พุนเลย
ยิงหัวมึง มึงยิงหัวมึงพรุนเลย
อันนี้พุนเลยตัวพุนเลยเหี้ยกูไม่คิดไม่ก็มีสัจจะให้เรายิงหัวไอ้เหี้ย
เออกูเมื่อกี้เนี้ยกูยิงหัวแล้วแต่ไม่โดน
ก็กูเขย่าหัว
ก็โดนตัวมึงเลยไง เฮ้ยทำไมมึงเดินไวจังเลยอ่ะ
โปอะโป
น่ากลัว
เดี๋ยวกูกลัวอย่าทำเสียงอย่างนั้นอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเป็นไงเป็นไงกูยิงหัวเป็นไงเป็นไง
แตกเลยเฮียแตกเลยเฮียแตก
ตบเกรียนแตก
เฮ้ยคนมหาเทพกินหัวเขียวนี่ครับผมวัยรุ่น วัยรุ่น Free Fire ชุยร้อยไม่ไอช็อต ปัญญาอ่อนเลย
ยังเออ
ไอ้สนุกออกเกมหนุกออกควาย กูแก่กับมึงไรเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
นะ
เฮ้ยโปโปโปอันนี้โปเลยฮะ
นะ
ผมบอกอันนี้โปเลย
อ่ะ ก็อยู่แม่งแต่มุมเดิมๆอ่ะ
โปตุรกีเมโสโปเตเมีย
อ้าวที่ทีมหาย
เฮ้ยเตะ
เอ้ยขายเข้ามาขายเข้ามากูเตะ
เตะเลย โคตร toxic โคตร
เตะเตะ
toxic
เนี่ยเซิร์ฟ วี พี ของเรานี่หว่าเอ้ยนี่มันเซิร์ฟ วี พี ของเรานี่
ไอ้น้องพี่ไม่อยากเสียสิบ Robux ฟรีๆ
ใช่ แต่จุดบั๊กมันลื่นกว่านะเราเฮ้ยเนี่ยเนี่ยแอบแอบเงี้ย เฮ้ย
เดี๋ยวกูโคตรกลัว
กูจะไม่แพ้เด็ดขาด ไฟดอ
แพ้ละกูนะตาแรก
<laughs> มึงแอบอ่ะโอ้
เอ้า
จะรีบหาย
เอ้า ผิด
เอ้ยเฮียพูดอะไรเนี่ย
ผิดเดี๋ยวผิดเดี๋ยวเฮ้ยนี่ผมอัดคลิปนะครับคุณโดนประจานละ
ไอเบียร์ ไอเบียร์เอ้ยไอเบียร์
คุณโดนประจานละคุณโดนประจานละผมอัดคลิปคุณโดนประจาน ผมอัดคลิปแบบคุณโดนประจานแล้ว
<laughs> ประจานด้วยตัวเองเหรอฮะ
เออกูประจานมึงกูประจานมึง
ประจานด้วยตัวเอง เออ
ตรงกลาง มึงมาเจอกูเลย
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยว
ตรงกลาง
มาดิเฮียมาดิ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 อีแอน ขี้พุน อืมอืม
แตกเลยอันนี้แตกเป็นพะแนงเลย
ไม่โดนวะ
อือหือ
อืม อืม
มันแค่อยู่ที่ฐานเท่านั้นแหละมุมสูงกว่าด้วย
อืม
ยิงหัวง่าย
อืม อืม อืม
เฮ้ยเฮ้ยน้องมุมมันมุมมันตุ๊ดไปเปล่า
อืม อืม
มุมมันตุ๊ดไปเปล่า
อืม เกือบ
พี่ถามพี่ถามแค่นั้นมุมมันตุ๊ด มุมมันตุ๊ดไปเปล่า
ไม่โดนได้ไงวะ
มุมมันตุ๊ดไปเปล่า
หัวนี่ เรียกว่าอะไรอยู่เนี่ย สมเพชวะ
อือหือ
อืม
ชิบหายเครื่องมันติดละ
อืม เออ
กูต้องแอบละไม่งั้นเอาตัวไม่รอด
เห็นตัวกูทั้งตัวเห็นตัวกูทั้งตัวกูเห็นหัวมึงเนี่ยเออ ครึ่งลำคอ
ทำไม
ไป
ทำไม
สู้กลางเลย
ดอมันจะขึ้นดอมันจะขึ้นไหม
ขึ้นดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่สู้ตรงกลางนะกูแอบ เฮ้ยเดี๋ยวเตะสองคนรวดเลย เตะ
เฮ้ยเตะไม่ได้อะมันมีสองคน ใช่ไหมมันเตะ ดูก่อน ไอ
หายพ่อง
อายแม่งเลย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 
ต่อยเลยไหมต่อยกันเลยไหม
เล่ไม่ใส่เอา
โอ้ยวางบีใช่ไหมเดี๋ยวกูไปแป๊บนึง
เออวางไป กูบอกมึงเลยเพราะว่ากูอยากรีบยิงมึง แล้วเดินแล้วมึงเดินมาเอให้เดินมาเอหาพ่อมึงเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงอย่าทำให้กูตลกดิไอ้เหี้ย ไอ้เดี๋ยว
โอ้แหมเอ้ย สัตว์
กูตลกว่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยเชลิวเช
เฮ้ยไอ้เดียวเดียวเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย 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 ไอเดียวมึงอยู่รางระเบิดได้แล้วเว้ย
ไม่เอาอ่ะยังไงถ้าอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อดูดิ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 กูไม่อยากวัดอะเดียวมึงอยู่วางระเบิดได้แล้ว
ถ้าอย่างนั้นกูแบบถ้าอย่างนั้นกูแบบก็เสียเปรียบดิเพราะกูก็ไม่รู้ว่า
เอามึงค่อยมึงค่อยวางระเบิดวิสุดท้ายดิไอ้เหี้ยไม่งั้นมันไม่
ทางไหนมั่งอ่ะ แต่โหหน้าหีชิบหาย
ไม่งั้นมันรีบฝั่งกูเกินไปอ่ะเออ
ไอ้เหี้ย
ให้กูอยู่ให้
มึงก็ยิงวัดของกูดิวะ
ให้กูอยู่โจรไหมล่ะ
คาวบอยเหี้ยอะไรแม่งเอ้ยเราหันหน้ายิงแบบเราหันหลังยิงแบบคาวบอยไหม
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมีคนตุกติกอ่ะยิงกูคิดตุกติกด้วยเฮียไม่ได้เลย
เช้าแล้วเช้า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย I'm a super I don't see no you can do
ไอเดียวไม่ดีเพื่อนไม่ดีไม่ดี เพื่อนมาสู้กันตรงนี้มันไม่ดี
do do
เดี๋ยวมึงคิดว่ามึงแน่เหรอมึงโผล่มาเลย แค่นั้น หัววะไอเดียวกูไม่เห็นอ่ะมันไอไอโปรแกรมกล้องกูมันบังอยู่
โอเคโอเคถือว่าไม่นับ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 
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงหมายถึงไอสกอร์ว่ามันมึงยิงหัวป่ะเนี่ย
เอายิงหัวดิหัวมันแตกแล้วเมื่อกี้เนี่ย
มั่วมั่วละอันนี้มั่วละมามาเจอกันตรงกลางเลยดีกว่ามาเจอกันตรงกลางเลยดีกว่า
เอ้ย เอ้ย นี่อ่ะทีมกู นี่อ่ะไอสัตว์มา มึงจบทีแน่ มึงทำให้กูเจ็บชีวิตมึงจบ
ไอเดียวแล้วมึงจะเล่นมุมหาพ่อมึงเหรอ
ก็ ช่วยไม่ได้ถังมันติดหัวกูเองอ่ะ
ไอ้ฝัด มันก็ช่วยไม่ได้เฮ้ยกูต้องแอบมึง
ดีได้ไอ้เหี้ยแบบเลยสัตว์ตาเนี้ยมาเออ ทำไมถึงมีเราสองคนวะ
ทำไมอะไรกัน
เฮ้ย ทำไมถึงมีอีกสองคนวะคือมันจะมาหนึ่งหนึ่งเหมือน เหมือน เหมือน <laughs> เหมือนกันเหรอ
อืมกูว่างั้นละ
นั่นมันจะไม่ยิงเราใช่ไหม
นี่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 
โอ้
เด็ดแม่ ตีเกิลกระบอกโคตรยาว อย่าไอสัตว์คราวหลังอย่าหาวางระเบิดนะไอสัตว์หืม
โอ้ดีทีมการหลุดไปแล้วไอ้เหี้ยที่มึงจิตวิญญาณหายไปแล้วไอ้เหี้ย
อืม
กูกดดูไม่ได้โอ้ไอ้เหี้ยนี่แม่งเหี้ยแต่งตัวอย่างนี้ไอ้สัตว์ เดินอย่างนี้โอ้โหหันหน้าแบบหันหน้าแบบโซโล ยิงบอกจุดเขาอีกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
แอมล็อก
ยิงได้ไง
กินเหมือนแอมล็อกเลยกูเห็นเป้ามัน หยุดกลางหัวมึงเลยอะ
เฮ้ย เดี๋ยวนี่ต้องเล่น
เฮ้ยเหี้ยแอมล็อก
Desert ไหมเนี่ย
เล่นสิมึงกระตุกติกไอ้ควาย
โอเคขอโทษเราไม่ตุกติกเธอแล้วนะ
เออแหกหีดิ
ได้เลย
มึงมีหีเหรอ มึงมีหี มึงมีหีเหรอ
มีดิมีดิแทงมั้ยล่ะแทงมั้ยล่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวกูเสียบ
แต่มีสิ่งปฏิกูลสีน้ำตาลนะนั่นคาบเศษกูเอง ไอเดียมึงตลกหน่อยเหรอ เนี่ยแน่เดี๋ยวมึงดูคลิปมึงตลกกันอะ
เออกูจริงจังจนกูไม่ได้ยินที่มึงพูด
ไอเดียวจริงจังทำไมโอ้ หัวใจจะวาย ไอเดียวหัวใจกูจะวายเนี่ยมึง
จ้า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 
โอ้ยมึงไม่ต้องขอโทษละมึงมึง มึงไม่ต้องเล่นสไนกูละ เอ้ยมึงมึงมึงไม่ต้อง
ฮะ เออไอ้พี่มีไอ้พี่เชยไอ้พี่เชย
ในใจเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กูพูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมาวะ
อะไรอะ
ว่ากูอยากเล่นสไน
เล่นเลยเพื่อน มีอยู่สามคนนะเอ้ยมึงห้ามเล่น
ควยโดนไปห้าศูนย์นี้ห้ามเล่นพ่อตาย
ห้าศูนย์เฮียอ้าวสายพ่ออย่างเงี้ยเหรอ
หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
ห้าศูนย์กูนึกถึงอันนั้นเลยว่ะ ที่เป็นมีมีม
อืม อืม วิ
มึงโดนพี่แอมบอดกูยิงแน่ไอ้เฮีย
โอ้ ตายตายเออ
<laughs>
<laughs>
เลยไม่พิมพ์ลงดีกว่า
เป็นไงทีดีก็ไม่จริงจังละเนี่ยคลิปตลกละ
ตลกดีว่ะ ฮ่าฮ่า กูฮ่า ตลกดีตลกดีตลกดีฮ่าฮ่ามาก
อืม
มึง
เออไอเออไอไอนี่ก็ตายเหมือนกูอะไอเดียวไอนี่มันก็ตายเหมือนกู
อัดเสร็จแล้ว แล้วมึงรีบ render เลยแล้วมึงรีบ render คลิปเลยนะเพื่อนโอเคปะ
ได้เลยได้เลยไม่มีตรงไม่มีตัดไม่มีเฮีย
ไปตัดนะเพราะคลิปนี้เราไม่ได้ใช้จุดโกงอะไรเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
โคตรเอาเรื่องพี่ดำกู อืมพี่ดำกูเละเป็นทานเลยฮะไอเดียวกูอยู่ตรงกลางอีกตัวหนึ่งอะ
ไม่เท่าไหร่
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมัน
เอ้า
มัน เอ เอฟ เค เว้ยมัน เอ เอฟ เค
เชี่ย
กู กูจะกดไปดูร่างเนื้อมัน
เอ้า
เพื่อนกัน
เพื่อนกันเหรอ
อืม
คือกายหยาบเหมือนกันร่างกายแหลกละเอียดเอ้ย
ใช่ ไอเดียวเล่น Desert คู่นะ Desert คู่นะ
เฮ้ย Deagle คู่นี่ เอ็กช็อตนี่โคตรแรงเลยนะเพื่อน
อืม เดี๋ยวไป เอ ดีกว่าวะไปกลางไม่เฟี้ยวเลย
แอะ
อะไรมึงมึงทำอะไรมึงทำอะไรเนี่ย
มึงเคยเล่นปืน มึงเคยเล่นปืน อี เอ็กซ์ ไหมโอ้เย่ เสียงงี้เลย
ไม่เคยอะ
เสียงนี้ปืน อุ้ยเฮียเด็กกระโปรง
มันคือเสียงพ่อมึงเอากับแม่มึงเหรอ
เด็กฟรีไฟเขายังรู้จักเลยเฮีย
เหรอแต่กูถามเด็กฟีฟ่าไม่เห็นรู้จักเลยเด็กฟีฟ่าบอกเกมเฮียตั้งไอวอลก็ไม่ได้
ถามดิถามดิถามดิ
เด็กฟีฟ่าบอกว่าเกมเฮียตั้งไอวอลก็ไม่ได้ฟังกูอยู่ไหมเนี่ย
นี่ อะไร
เดี๋ยว
นะ
เด็กมันบอกว่าเกมเฮียไม่รู้ตั้งไอวอลก็ไม่ได้อะมึงคิดดูดิ
โอ้ดึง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 โอ้เดี๋ยวมึงมึงตัวเหอะเดี๋ยวมึงยิงตัวเหอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษ
ยิงตัวเหอะเออ เมื่อกี้นะกูดูแล้วไอ้เหี้ยเลือดแม่งเหลือร้อยเต็มเลย
เกือบละ เฮ้ย
เฮ้ย แปดศูนย์ว่ะ แปดศูนย์ว่ะสะเทือนทั้งโลกเลยเนี่ย
อืม แต่กูอยู่ทีมเดียวมึงตลอดนะแต่ไม่รู้กูตายหกตัวสงสัยเกมแม่งบั๊กไว้เฮีย เดี๋ยวมึงเงียบไหมอ่ะ
นึกมุกไม่ออกว่าจะเล่น
นี่มึงจะเอาคอนเทนต์แล้วเหรอ
เออกูนึกมุกกูนึกมุกจะจะตัดมึงยังไงดีเมื่อกี้เนี่ยแบบ คือแบบ
ชิบหายมึงคิดคอนเทนต์อยู่เหรอจบละอันนี้กูจบจริง
มึงแบบอย่างนั้นอ่ะ เออใช่กูคิดอะไรกูคิดอะไรกูคิดอะไรแต่เมื่อกี้เนี้ยกูนึกมุกจริงๆนะกูนึกแบบกูนึกว่ากูจะตัดยังไงว่ามึงส่งมาแบบ
อ๋อ
มึงส่งไม้โคตรไม้โคตรที่ เหลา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 
โคตรเถื่อน
เยอรมันต่างหาก
ตอนนี้กูจะเรียกมึงว่าไอเดียวบาร์เซโลนา
กูเอากูลามัน ชื่อมันเหมือนเจอเบคเลยตอนแรกกูนึกว่าชื่อมันชื่อเฮ้ยมันจะเล่นมีดด้วยอ่ะ
มีดไหม เอามีดเป็นเหลาไหม
เอาเลยเอามีดไปเหลาไหม
เฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่ เฮ้ย
<laughs> เมื่อกี้นี่น่ารักที่หมายว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้นี่น่ารักมากเลยมามาเหลาเหลาพี่มามีกันละมีกันอ่า
อ่าอะไรมึง
แล้วเราเล่นก๊อกไหมเราเล่นก๊อกแล้ว กดคลิกขวาไหมให้มันเป็นโหมดแบบเนี่ยโหมดยิงหัวแบบนัดเดียว
เออ
ไม่แตกอ่ะ
อ๋อ
มึงยิงตัวกูยิงหัว
โอเค กูยังไม่ได้ยิงเหี้ยอะไรเลย เออเดี๋ยวกูยิงไม่เห็นมันโดนเลย อุ้ยเข้าหัวเลย
ยี่มันเล่นในจอเฮ้ย มันอยู่ฐานเรา
ฮะ
มันอยู่ฐานเรา
ให้มันอยู่ฐานเราไปเลยทำไมอ่ะ
แล้วตอนนี้อยู่หลังมึงแล้วเนี่ยมึงกลับไปมันอยู่ตรงทางที่เราเดินมากันอ่ะ เนี่ยมันจะโดดลงจุดยุดจุดยุดจุดยุด
ฮะ
ยุดฐานเนี่ย
อ้าวกูยิงหัวมันแตกเลยเหรอ นัดเดียวเลย
อืมแตกเลย แหละไอ้เฮียกูดูออก
ง่ายวะง่ายวะ Desert นะโอ้เดี๋ยวมึงถือปืนอะไรเนี่ยเราใช้
เดม
Desert เพื่อน
เออ แค่อยากโชว์ว่า เอ เค วี เราแต่แท็กกันนะ
โจเฮียอะไรไม่มีคนรู้ของมึงมันไม่มีลาย
เอา
เอ เคไม่มีลาย
แค่กูอยู่คนเดียวพอ เดมเดี๋ยวคลิปหน้ามึงเอาไปถือเลยกูอยากอวดกูอยากอวดตัวเอง ว่ากลัว ว่ากลัว มีของแรง
เดี๋ยวทำไมเสียงทำไมเสียง เอ เค กูเป็นงั้นวะเอ้าไอเดี๋ยว
อืม
ไมค์กูแม่งเบาเฮียโคตรโคตรเบาเลย
ใช่เหรองั้นกูจะพูดเบาๆ
สุดยอดความเบา
งั้นกูจะพูดเบาแล้วกัน โคตรง่ายเลย
พูดเบาๆพ่อเสียงเกมแม่งยังดังเลย
โคตร โคตรง่ายเลยเหี้ยกระจอกอยู่หายเลย
เดี๋ยวงั้น กูปรับแต่งเสียงให้มึงก็ได้อ่ะ
จริงเหรอ
กูปรับเป็นเสียงของมึง
โคตรง่ายเลยเหี้ย กากชิบหายเลยสัตว์ทีมแม่งยังอ่อนเลยเหี้ย
เสียงของมึงลดมาหน่อยนึงอะ
ศูนย์ศูนย์ห้าแม่งเหมือนเลย
ศูนย์ศูนย์ห้าแม่งเหมือนรหัสกูเลยวะ
ฮะ
ศูนย์ศูนย์ห้ามันเหมือนรหัสกูเลยเนี่ยปืนกูเก็บไปศูนย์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 ห้า
อ๋อ
รหัสที่โรงเรียนกูว่าศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า
อืม คืออะไรมึงอย่าโม้
เออว่า ดวงกูเฮงอ่ะ
เหรอ
ไป ทำยุทธศาสตร์ เก็บมันให้มันจนออกเกมดีกว่า ไอ้ที่จูดาสเนี่ยจูดาสแมน
เออ งั้นเราไปตรงกลางเลย
จูดาสจูดาส จูดาสแมนซี่ เฮ้ยวิสมีเจ็ค
แจ็ค แจ็ค do you miss me
ดู ดูมิสอี
ทำไมเสียงทำไมเสียงปืน ทำไมเสียงปืนกูเป็นงั้นอ่ะ
โห เอาเสียงปืนมึงก็ธรรมดาเดียว นี่นี่นี่เก็บไปดิเก็บไปดิเก็บไปไอคิวิปไอคิวิปสแตทแท็กเป็นไง
เฮ้ยคนคนผมได้ อี เค วี แบบอู้ยอุ้ยสแต็กแท็กสามพันคิวเดียวสามพันคิว
อะไรศูนย์คิวเฮีย
สามพันคิว
ศูนย์คิวสามารถพ่อมึงอ่ะ
สามพันคิวเนี่ยอันนี้
กูยิงแล้วคิวแม่งกูยิงแล้วคิวกูยิงแล้วคิวแม่งหาย เป็นไงไอคิววิปสแท็กนุ่มมือปะ
แม่งแบบเหี้ยเหมือนจับนมอยู่เลยอะนมทูนม ทู ดี อะ
มึงเคยจับเหรอ
อืม เหมือนเลยเนี่ยเหมือนที่เกตเลยเนี่ยเหมือนที่เกตมันแตะโต๊ะชายที ทู ดี อะเหมือนเลย
เอ้า อะไรไม่เห็นฮาเลยอะไร
จบละอันนี้เป็นมุกแปลกนะ เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห เอ เค วี พี่อะไม่โดนเขาสักนัดเลยอภินิหาร เอ เค วี
เฮ้ยโอ้ย เห็นไหมตะลึงเลยตะลึงเลยมันเก็บไปถึงก็เบอร์เลยเฮ้ย เอเควิม โอ้ ไอไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง
ไออยากจะขยี้ตาตัวเองเลย
ไอจะขยี้ยูให้แหลก
<laughs> ไอจะขยี้ตาให้แหลก
โอ้โหปากแปลกว่าเท่เลยเฮีย โคตรมหาเทศเกียนหัวเขียว
เฮ้ยเดี๋ยวกูยิงมันโดนได้ไหวไอ้เหี้ย
เอา
เลือดแม่งเหลือสามสิบเลย
มันปาแฟดไอ้เหี้ย เฮียไอคิวตัดแท็กอยู่ในมือลูกแล้วนะพ่อเฮ้ย
เออ
อยู่ในมือลูกแล้วพ่อเฮียอยู่ในมือพ่อแล้วนะลูก
เออไอ้เหี้ย
เฮ้ยผัวแล้วเนี่ย
เฮ้ยไอสัตว์มุกแม่งซับซ้อนชิบหาย
ตลกหัวไวด้วย
อ๋อ
หมุนตัวยิง
เฮ้ยเดี๋ยวมันใกล้ตายเนี่ยกูรู้เนี่ย
กูมันอ้อม มึงฉีกกันเนี่ยมึงฉีกกันเนี่ย ฉีกกันเนี่ยมันฉีกกันเนี่ย
อืมเหี้ยมันโคตรฉี่เลยสัตว์เอ้ย
มันฉีกกันเนี่ย กูหยิบไอ้ดาบไปยิงมันเลย
อืม
เฮ้ย
มันโคตรมันแบบ
ปืนแมว ยิง
สุดๆอะ ไอเดียว
แต่แท็ก
ไอเดียวบุญยังเอ้ยไอเดียว <laughs> บุญยังปังบุญยังปังบุญยังปังกูหลุดกูหลุดเปล่า <laughs>